นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 5-8 นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 5 ลอบสังหาร ตัดภาพมาที่ตำหนักเย็นหลังจากซิงเซียวกลับมาก็รายงานเรื่องทำเรื่องขอหย่ากับฝ่าบาทผ่านทางมหาขันธีเหยียนฟู่เรียบร้อยแล้วอีกไม่เกิน 2-3 วันหน้าจะมีขันทีมารอรับหน้าตำหนักเย็นเพื่อไปลงนามหย่าที่ตำหนักกลาง อัญญาหลังจากฟังว่าได้ดำเนินการเรื่องขอหย่าแล้วตอนนี้เธอก็ฝันไปถึงบัณฑิตหนุ่มน้อยร่างบางสเปกเตอร์บอกเลยว่าถ้าหลังเธอจัดการเรื่องตั้งสำนักคุ้มภัยเสร็จเธอจะแบ่งเงินมาเปย์ผู้ชายแน่นอนความฝันอันสูงสุดของอัญญากำลังจะเป็นจริงแล้ว โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าในอนาคตเธอจะไม่มีวันได้แบ่งเงินไปเปย์ผู้ชายอย่างที่ฝันเลย เจ้านายครับเสียง AI สมชายเรียกอัญญา ว่าไงเสียง AI สมชายกำลังขัดความฝันอันแสนหวานของเธอ มีคนอยู่นอกตำหนักเย็นสองกลุ่มครับ หลังจากที่สมชายพูดจบอัญญาลุกมานั่งตัวตรงทันทีดวงตากลมโตฉายแววเย็นชาและโหดเหี้ยมทันทีรังสีฆ่าฟันถูกปล่อยออกมาโดยไม่รู้ตัวจากนั้นอัญญาก็ลุกออกจากเตียงถึงร่างนี้จะบอบบางอ่อนแอไปบ้างแต่พอจะเคลื่อนไหวได้มากขึ้นต่างจากวันแรกที่เอาแต่กินและนอนบนเตียงอย่างเดียว แจ้งพิกัดอัญญาสั่ง AI สมชาย ทิศตะวันออก2คนทิศใต้1คน อัญญาก็เอามือขึ้นมาหักนิ้วไว้รอแล้วตอนนี้คันไม้คันมือพอดีจะทำให้เสียชื่ออัญญาทหารรับจ้างอวกาศชื่อดังได้อย่างไง จากนั้นอัญญาก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเท่าที่ร่างนี้จะทำไหวไปยังพิกัดที่ AI สมชายบอกเธอเลือกไปทิศใต้ก่อนก็เจอคนชุดดำซุ่มอยู่บนต้นไม้ซึ่งอีกฝ่ายไม่รู้ว่าเธออยู่ข้างหลังแล้วแต่ที่เธอยังไม่ทำอะไรเพราะร่างนี้ยังอ่อนแอและเหนื่อยง่ายไม่เหมาะแก่การต่อสู้อย่างหนัก สมชายฉันอ่อนแอเกินไปแล้วเคลื่อนไหวช้ากว่าเดิมมากแถมเหนื่อยง่ายอีกกลับไปต้องจัดคอร์สเร่งด่วนเสริมสมรรถภาพทางกายให้ร่างนี้โดยด่วนเลยเข้าใจไหมอัญญาบ่นอุบ ได้ครับเจ้านาย สมชายสแกนประวัติคนตรงหน้าได้ไหม ได้ครับเจ้านาย นักฆ่าจางสังกัดหออี้หลินขันทีตำหนักกลางฝ่ายทำความสะอาด ความสามารถระดับ 4 ภารกิจสังหารพระสนมอันหนิง ผู้จ้างวานไม่มีข้อมูล อัญญาหลังจากอ่านประวัติชายชุดดำก็เอามือจับคังอย่างใช้ความคิดพระราชวังของฮ่องเต้การคุ้มกันทำไมละหลวมขนาดนี้ปล่อยนักฆ่าระดับเริ่มต้นเข้ามาได้แล้วอดส่ายหัวไม่ได้คาดว่าอีกไม่นานฮ่องเต้แก่ต้องโดนก่อกบฏอย่างแน่นอนดีร้ายอย่างไงเธอก็ต้องรีบหย่าและพาเจ้าตัวน้อยออกจากวังไปเริ่มต้นใหม่สองแม่ลูกให้จงได้ ในเมื่อตั้งใจมาสังหารเธอก็ไม่ต้องรีบร้อนจัดการรออีกสักหน่อยแล้วกัน เธอก็อยากรู้ว่าจะมีองค์รักสักคนสังเกตเห็นไหมถ้าไม่มีเธอก็ไม่รังเกียจจะเก็บกวาดนักฆ่าบางส่วนให้ฮ่องเต้แก่สักหน่อยก่อนออกจากวังถือซะว่าเป็นของขวัญให้พ่อของลูกก่อนจากลา จากนั้นอัญญาก็วิ่งตัวเบาอย่างรวดเร็วแต่ยังช้ากว่าสมัยเป็นทหารรับจ้างไปยังทิศตะวันออกเจอชายชุดดำอีกสองคนกำลังอยู่ที่ต้นไม้คนละต้นอีกฝ่ายก็ยังไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ใกล้ๆสมชายสแกนประวัติสองคนนี้ที ได้ครับ องค์รักเงาลำดับที่15และ16สังกัดหน่วยเงาทมิฬของฮ่องเต้ ความสามารถระดับ B ภารกิจมาจับตาดูความเคลื่อนไหวตำหนักเย็น คำสั่งจากฮ่องเต้เฉินหลง อัญญาอ่านประวัติสองคนนี้ฮ่องเต้แกส่งคนมาจับตาดูความเคลื่อนไหวของเธอเพื่ออะไรก่อนอีกไม่นานเธอก็จะหย่าแล้วแต่ช่างเธอน่าจะเป็นนิสัยความขี้ระแวงของฮ่องเต้ทุกคนต้องมีเธอเคยอ่านเจอในหนังสือบนโลกสีน้ำเงินก่อนหน้านี้ ดีเหมือนกันคืนนี้ให้องค์รักเงาปะทะกับนักฆ่าเธอจะได้ดูการต่อสู้ในยุคนี้เป็นอย่างไงเมื่อเทียบกับยุคอวกาศของเธอเพราะอย่างไงถ้ามีนักฆ่าจะมาสังหารพระสนมถึงตำหนักเย็นเธอเชื่อว่าองค์รักเงาก็ต้องจัดการนักฆ่าอย่างแน่นอนคงไม่ปล่อยให้พระสนมที่ทำเรื่องขอหย่ากับฝ่าบาทตายก่อนหน้าลงนามหย่าเพราะถ้าเธอตายตอนนี้จะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของฮ่องเต้แก่ทันที จากนั้นอัญญาก็วิ่งอย่างรวดเร็วกลับไปยังเตียงคืนนี้เธอจะรอดูเรื่องสนุก กลางคืนดึกสงัดมีเงาบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวข้างเตียงของพระสนมอันหนิงพร้อมกับมีดที่ส่องประกายในความมืดกำลังจะปักลงตำแหน่งหัวใจแต่มีก้อนหินดีดใส่มีดจนหลุดมือจากนั้นก็มีคนเหาะลงมาประมือสู้กับเงาบางอย่างนั้นโดยที่อัญญาที่นอนบนเตียงกำลังดูผ่าน AI สมชาย ว่าสมชายฉันก็อยากเหาะได้แบบนี้เรียกว่าวิชากำลังภายในใช่ไหม ใช่ครับ สมชายจัดคอร์สสอนฉันหน่อย ไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับรอการอัปเดต ไม่เป็นไรออกจากวังไปฉันจะหาคนมาสอนเองอัญญาตาเป็นประกายเห็นการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายที่เหาะไปประมือกันไปผ่านไปไม่นานผลต่อสู้ก็ออกมาว่าฝ่ายองค์รักเงาเป็นผู้ชนะพวกเขาก็จัดการเก็บกวาดแล้วหายตัวไปซ่อนบนต้นไม้เหมือนเดิม แต่จะว่าไปวันนี้โชคดีที่เสี่ยวหลงของเธอไม่งอแงหรือร้องไห้ออกมานอนบนเปลอย่างเด็กดีอยู่อีกห้องหนึ่งไม่งั้นพวกองค์รักเงาต้องรู้เรื่องเสี่ยวหลงแน่ ตำหนักกลาง คืนนี้ฮ่องเต้เลือกที่จะประทับอยู่ที่นี้ไม่พลิกป้ายไปหาสนมคนไหนเขากำลังยืนอยู่ด้านนอกตำหนักเอามือไขว้หลังมองความมืดในสวนโดยมีมหาขันธ์ที่เหยียนฟู่ยืนอยู่ไม่ไกลจากนั้นก็มีเงาหนึ่งมาคุกเข่าตรงหน้า ฝ่าบาทมีการลอบสังหารพระสนมอันหนิงพะยะค่ะองค์รักเงามารายงาน นักฆ่าหลักเฉินหลงถามสั้นๆเพราะเขาเชื่อว่าองค์รักเงาที่เขาฝึกมาเองกับมือสามารถจัดการนักฆ่าได้ ตายหลับพะยะค่ะเป็นขันทีจากตำหนักกลางฝ่ายทำความสะอาด ดีมากดีเหลือเกินตำหนักข้ามีนักฆ่าแฝงตัวเข้ามาแบบนี้ฮ่องเต้เฉินหลงที่ได้ฟังรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ยิ่งโกรธมีพวกนักฆ่ามาแฝงตัวอยู่ตำหนักเขาโดยที่พวกองค์รักเงาไม่รู้ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอย่าให้เหลือและแบ่งกันไปรับโทษที่หน่วยลงทันซะเฉินหลงสั่งเสียงเรียบก็จะเดินเข้าไปในตำหนัก พะยะค่ะองค์รักเงารับคำและหายตัวไปท่ามกลางความมืดอย่างรวดเร็ว ฮ่องเต้เฉินหลงที่เข้ามายังห้องบรรทมโดยที่เหยียนฟู่เดินตามหลังมา เจ้าว่าการลอบสังหารสนมอันหนิงจะเกี่ยวกับใครบ้างฮ่องเต้ถามเหยียนฟู่ทำให้เหยียนฟู่นิ่งเงียบไปสักพักก่อนจะตอบว่าหม่อมฉันคิดว่าเต๋อเฟยและหลินกุ้ยเฟยพะยะค่ะ ฮ่องเต้ที่ได้ฟังคำตอบเหยียนฟู่ได้แต่ยิ้มเย็นทำไมเจ้าไม่คิดว่าเป็นฮองเฮาล่ะ หม่อมฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้พะยะค่ะฮองเฮาเป็นแบบอย่างสตรีที่ดีทั่วหล้าและตอนนี้พระองค์กำลังถือศีลสวดมนต์กินเจอยู่ไม่น่าจะทำเรื่องอย่างสังหารพระสนมอันหนิงได้เหยียนฟู่ตอบฮ่องเต้ทันที เหยียนฟู่เจ้าจงจำไว้น้ำที่นิ่งมักไหลลึก นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 6 อิสรภาพอยู่ไม่ไกลแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นมาพร้อมสาดแสงพาดผ่านตำหนักไม้โบราณเก่าของตำหนักเย็นสะท้อนเป็นเงาลงบนพื้นดินให้ความรู้สึกเหมือนความสงบก่อนเกิดพายุใหญ่ อัญญาตื่นเช้าขึ้นมานั่งบนเตียงพร้อมกับชูแขนสองข้างเหยียดไปเต็มที่ใบหน้าสวยหวานกำลังยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีพร้อมความคิดในใจ ในที่สุดฉันอัญญาทหารรับจ้างคนนี้กำลังจะมีอิสระแล้วโว้ยฮ่าฮ่าฮ่า หนุ่มน้อยจ้ารอแม่ก่อนนะแม่จะเปย์พวกหนูหนูให้สุดสมัยยุคอวกาศไม่มีผู้ชายบอบบางแบบที่ใฝ่ฝันสักคนมีแต่พวกกล้ามโตทั้งนั้นดูจนเบื่อแล้ว จากนั้นก็มีเสียงเดินข้างนอกประตูและประตูเปิดออกพร้อมกับซิงเซียวเดินเข้ามากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่อัญญายกนิ้วชี้ขึ้นมาที่ปากให้เงียบไว้ก่อน ซิงเซียวช่วยเก็บของให้หน่อยเราจะเตรียมตัวออกจากวังแล้วอัญญาพูดพร้อมกับขยิบตาเป็นสัญญาณให้ซิงเซียวออกไปก่อนช่วยดูแลเสี่ยวหลงอย่าเพิ่งพาเข้ามาหาเธอ นางกำนันซิงเซียวเห็นพระสนมส่งสัญญาณแบบนั้นก็เข้าใจทันทีย่อตัวทำความเคารพแล้วเดินออกจากห้องพร้อมปิดประตูให้อีกฝ่าย อัญญาที่เห็นซิงเซียวออกไปแล้วก็โล่งอกเธอกลัวสาวน้อยคนนั้นจะเผลอพูดถึงเสี่ยวหลงทำให้องค์รักเงาได้ยินแล้วไปรายงานฮ่องเต้แก่ สมชายพวกเขายังอยู่ที่เดิมไหมองค์รักเงาสองคนนั้นอัญญาถาม AI สมชาย ยังอยู่ครับเจ้านาย ยิ่งเกิดเรื่องลอบสังหารฮ่องเต้แก่ต้องให้เฝ้าจนกว่าจะหย่าสินะ จากการวิเคราะห์ใช่ครับเจ้านาย แต่จะว่าไปนะสมชายระบบ AI การเวลานี้ช่วยอะไรได้อีกบ้างไหมนอกจากพา AI สมชายมาด้วยและย้อนเวลาแบบนี้อัญญาถามด้วยความสงสัย ไม่ทราบครับเจ้านายข้อมูลส่วนนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้สมชายบอกเสียงเรียบ ช่างเถอะแต่จะว่าไปจัดคอร์สฝึกร่างกายนี้ยัง เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็ปรากฏตารางฝึกร่างกายสุดโหดขึ้นมาพออัญญาได้เห็นก็ตาเป็นประกายลุกขึ้นจากเตียงไปฝึกตามตารางทันที ด้านองค์รักเงาสองคนกำลังมองพระสนมของฝ่าบาทกำลังวิ่งราวกับคนบ้าด้วยความสงสัย15พระสนมทรงทำอะไรองค์รักเงา16ถาม ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะเสียใจที่หย่ากับฝ่าบาทไหมองค์รักเงา15ตอบ16ด้วยความไม่มั่นใจพวกเขาสองคนมักจะได้รับหน้าที่มาจับตาความเคลื่อนไหวของพระสนมที่ทำเรื่องขอหย่ากับฝ่าบาททุกคนแต่ไม่เคยเห็นพฤติกรรมอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วที่พระสนมกำลังทำท่าย่อและลุกนั้นคืออะไร16ถาม15 ถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครช่างเถอะเรามีหน้าที่จับตาดูพระสนมก็พอที่เหลือไม่ใช่หน้าที่ของเรา15บอก16ผ่านไป1ชั่วโมงอัญญาได้ฝึกร่างกายตามตารางโหดของ AI สมชายแต่ช่วงแรกของตารางให้ฝึกได้แค่วันละ1ชั่วโมงก่อนจากนั้นค่อยปรับเพิ่มเวลาอีกที หลังฝึกเสร็จอัญญารู้สึกสดชื่นและร่างกายเบาขึ้นกว่าแต่ก่อนจากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวด้วยตัวเองเพราะตอนนี้ในตำหนักเย็นมีนางกำนันซิงเซียวเพียงคนเดียวที่เธอให้ไปดูแลเสี่ยวหลงอีกทั้งเธอเองก็ชอบทำอะไรด้วยตนเองทั้งหมดถ้าจะมาให้คนอื่นอาบน้ำแต่งตัวให้ก็ไม่ชิน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จไม่นานสำหรับทรงผมเธอเกล้าผมไม่เป็นตัดสินใจหาเชือกมามัดผมให้ดูทะมัดทะแม่งขึ้นเพียงเท่านั้น จากนั้นก็มีขันทีสองคนเข้ามาเชิญเธอไปยังตำหนักกลางบอกว่าฮ่องเต้ต้องการพบ พระสนมอันหนิงฮ่องเต้เชิญท่านไปพบที่ตำหนักกลางพะยะค่ะขันทีพูดอยู่นอกประตูห้องนอนเธอจริงๆก่อนหน้านี้พวกเขาก็มองหานางกำนันสักคนให้ไปเรียนเชิญพระสนมแล้วแต่ตำหนักเย็นวังเวงมากแทบไม่มีใครอยู่เลยพวกเขาเลยต้องมาเรียนเชิญพระสนมเองแต่รออยู่หน้าประตูห้องนอนไม่ไปใกล้กว่านี้ ได้ไปกันเลยอัญญาตื่นเต้นเธอกำลังจะหย่าแล้วใช่ไหมรีบเดินไปผลักประตูอย่างแรงทำให้ขันทีสองคนตกใจสะดุ้งขึ้นมาหันไปมองพระสนมตาค้างเพราะอีกฝ่ายแต่งตัวธรรมดาและไม่มีเครื่องประดับอะไรเลยแตกต่างจากพระสนมอันหนิงก่อนหน้านี้ที่มักแต่งตัวสวยงามใส่เครื่องประดับตลอดหรือว่าพระสนมอันหนิงเสียใจที่จะหย่ากับฝ่าบาทจนเริ่มเสียสติ ขันทีได้แต่คิดในใจ เชิญทางนี้พะยะค่ะขันทีผายมือเชิญอีกฝ่ายให้ตามพวกตนเองไป อัญญาเอามือไพล่หลังอย่างอารมณ์ดีขันทีหันมามองก็ได้แต่ส่ายหัวสงสัยพระสนมอันหนิงจะเสียใจจนเสียสติแล้ว เจ้านายครับทำท่าแบบนี้ไม่ได้ไม่สุภาพท่าที่เจ้านายทำมีแต่บุรุษเท่านั้นที่ทำได้ครับ AI สมชายเตือนอัญญา อ๋อลืมตัวเอาใหม่ๆอัญญารีบปรับท่าทางให้ดูอ่อนหวานเรียบร้อยขึ้น เจ้านายครับ AI สมชายเรียกอีกครั้ง ทำไมอีกละสมชายอัญญาเริ่มขุ่นเคืองแล้วทำไมเจ้าสมชายเรียกเธอบ่อยจัง ยิ้มอารมณ์ดีไม่ได้ครับเจ้านายกำลังไปหย่าซึ่งที่นี้การหย่าไม่ควรจะอารมณ์ดีควรจะโศกเศร้าเสียใจครับสมชายเตือนอัญญาอีกรอบ ลืมตัวเอาใหม่อัญญาก็ปรับอารมณ์ให้เศร้าโศกมีน้ำตาคลอเบ้าพร้อมกับควักผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดขอบตาให้เหมือนกำลังร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาออกมาสักหยด ระหว่างทางที่เดินจากตำหนักเย็นไปยังตำหนักกลางมีขันทีและนางกำนันมามุงดูตามทางเดินเงียบๆแต่ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะเพราะพระสนมอันหนิงเดินตามหลังขันทีตำหนักกลางซึ่งทั้งสองคนเป็นขันทีคนสนิทของมหาขันทีเหยียนฟู่ อัญญาเองตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจใครจะมามุงดูเธอกำลังเล่นละครทำหน้าตาให้เศร้าเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดขอบตาตลอดเวลาและพยายามเลียนแบบท่าทางของเจ้าของร่างเดิมซึ่งบอกเลยว่าอัญญากำลังรู้สึกฝืนใจเป็นที่สุดเพราะเธอที่เป็นทหารรับจ้างยุคอวกาศมีนิสัยห่ามป่าเถื่อนและโหดมากไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องมาทำท่าทางแบบนี้ ในที่สุดก็มาถึงตำหนักกลางอันยากว่าตามองแล้วก็รู้สึกว่าตำหนักฮ่องเต้ดูใหญ่โตและมั่งคั่งประดับไปด้วยของมีค่าเต็มไปหมดมีทั้งหยกประดับต้นไม้เงินต้นไม้ทองรูปวาดโบราณที่มีกลอนอยู่ด้วยในใจอัญญาถูมือเลยเธออยากจิกออกจากวังไปสัก 2-3 ชิ้นรับประกันรวยแน่แต่ก็ได้แต่คิดแหละ พระสนมเชิญทางนี้พะยะค่ะฝ่าบาทรออยู่เหยียนฟู่รออยู่หน้าห้องทรงงานโบกมือให้ขันทีสองคนออกไปจากนั้นเขาจะรับช่วงต่อเองพาพระสนมเข้าไปห้องทรงงาน อัญญาที่กำลังคิดอะไรเพลินก็หันไปตามเสียงก็เห็นมหาขันทีเหยียนฟู่เธอก็เบิกตากว้างทันทีนี้สเปคเธอเลยนะบัณฑิตร่างบางเสียแต่ว่าอีกฝ่ายสูงไปหน่อยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ดูเป็นอาหารตาที่ถูกใจเธอหนึ่งคน พระสนมเชิญพะยะค่ะเหยียนฟู่เรียกพระสนมที่กำลังมองเขาไม่วางตา อัญญารีบเรียกสติอีกครั้งบ้าเอ่ยทำไมเธอต้องสติหลุดตอนนี้เห็นผู้ชายในสเปคเธอหน่อยไม่ได้ เชิญท่านขันทีนำทางได้เลยจากนั้นอัญญาก็ทำท่าเศร้าโศกและเดินตามเหยียนฟู่จนไปถึงห้องโถงแห่งหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของห้องทรงงานที่แบ่งไว้คุยกับขุนนาง พระสนมโปรดรออยู่ตรงนี้พะยะค่ะหม่อมฉันจะไปรายงานฝ่าบาท ไปเถอะข้าอยู่ได้อัญญานั่งลงรอฮ่องเต้แก่ทันทีในใจก็อดเต้นระรัวไม่ได้ใกล้ละอีกนิดเดียวเท่านั้นความคิดในใจตอนนี้ อิสรภาพอยู่ไม่ไกลแล้ว นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 7 แรกพบ ห้องทรงงาน ฮ่องเต้เฉินหลงกำลังนั่งอ่านติกาอยู่ได้ยินเสียงเดินก็เงยหน้าขึ้นมาเห็นเหยียนฟู่คนสนิทเดินเข้ามาก็ก้มหน้าลงไปอ่านติกาในมืออีกรอบ เหยียนฟู่มีอะไรเฉินหลงตรัสถามเสียงเรียบ พระสนมอันหนิงมาถึงแล้วพะยะค่ะ เฉินหลงวางและปิดติกาลงเขาลุกขึ้นทันทีตอนนี้เขาอยากเห็นหน้าพระสนมหนิงที่ไปอยู่ตำหนักเย็นเกือบปีเหมือนกันเขาลืมหน้าอีกฝ่ายไปแล้วไปกันเหยียนฟู่ พะยะค่ะเหยียนฟู่ก้มหัวลงแล้วเดินตามมังกรหนุ่มไป ห้องโถงติดห้องทรงงาน อัญญาที่นั่งรอฮ่องเต้แก่กว่าตามองไปรอบห้องก็อดยอมรับไม่ได้ว่ารสนิยมการแต่งห้องนี้เทสดีเลยทีเดียวสวยหรูเรียบสามคำมาบรรยายห้องนี้ได้เลยจนกระทั่งเธอได้หันไปสบกับดวงตาคมของฮ่องเต้ที่กำลังเดินเข้ามาโดยมีเหยียนฟู่ตามไม่ห่างเธอรู้สึกได้ว่าเหมือนถูกดวงตาคมคู่นั้นดึงดูดเข้าไปแบบไม่เคยเป็นมาก่อนอัญญารีบเบือนหน้าหนีก่อนจะรีบลุกขึ้นมาย่อตัวทำความเคารพฮ่องเต้ ถวายบังคมฝ่าบาทขอทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีอัญญาย่อตัวรอให้ฮ่องเต้รีบมาประคองเธอขึ้น ด้านฮ่องเต้ที่สบตากลมโตนั้นรู้สึกประหลาดใจไม่ได้นั้นไม่ใช่แววตาที่เขาเคยเห็นมาก่อนในแววตานั้นแฝงความรู้สึกดื้อรั้นบางอย่างไว้โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างข้างหู ฮ่องเต้แก่รีบๆมาประคองฉันคนนี้ไวๆปวดเข่าหมดแล้ว เฉินหลงถึงกับเลิกคิ้วแล้วกวาดตามองกำลังมองว่าใครบังอาจถึงกับเรียกเขาว่าฮ่องเต้แก่เขาเพิ่งอายุ35 ปีเอง โอ้ยทำอะไรอยู่ฉันปวดเข่าจะย่อไม่ไหวแล้วนะ ฮ่องเต้แก่นี้จะว่าไปตัวโตผิวคล้ำกล้ามก็น่าจะโตดูแล้วไม่ใช่สเปคฉันต้องแบบมหาขันธีเหยียนฟู่ซีหล่อบอบบางถูกใจแม่มาก ฮ่องเต้เฉินหลงที่ได้ยินประโยคเหล่านี้หันไปมองพระสนมอันหนิงที่ย่อตัวอยู่แต่ก็แอบมองไปยังมหาขันธีเหยียนฟู่โดยไม่รู้ตัวทำให้เฉินหลงหน้าคล้ำขึ้นมาทันทีเมียเขายังไม่ทันหย่ากับเขาก็มองชายอื่นแล้วแถมชายคนนั้นคือขันทีคนสนิทของเขา มังกรหนุ่มเดินไปประคองเมียรักที่จำหน้าไม่ได้ก่อนหน้านี้ สนมรักลุกขึ้นเถิดข้าเห็นเจ้าย่อตัวนานๆแล้วรู้สึกปวดใจ อัญญาที่ลุกขึ้นยืนตามการประคองของฮ่องเต้รีบกวักผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดน้ำตาปลอมอีกรอบ ขอบพระทัยฝ่าบาทหม่อมฉันคิดถึงพระองค์มากเลยเพคะอัญญาพูดไปก็รู้สึกเลี่ยนไปแต่ในความทรงจำร่างเดิมจะพูดกับฮ่องเต้แก่ประมาณนี้ ถ้าคิดถึงข้าทำไมจะอยากกับข้าล่ะสนมรักเฉินหลงตรัสถามด้วยความสงสัยพอเห็นหน้าพระสนมอันหนิงความทรงจำบางอย่างก็ผุดขึ้นมาเขาจำได้แล้วพระสนมที่เขาโปรดปรานพลิกป้ายไปหาบ่อยที่สุดในช่วงที่อีกฝ่ายเข้าวังมาใหม่ๆทำไมจะไม่อยากละฉันอยากได้อิสรภาพไปหาหนุ่มน้อยร่างบางดีกว่าอยู่กับฮ่องเต้แก่ที่ดูท่าอีกไม่นานจะถูกก่อกบฏ เฉินหลงที่ได้ยินถึงกับกัดฟันอะไรคือการไปหาหนุ่มน้อยร่างบางอะไรคือการก่อกบฏมือที่ประคองร่างบางเผลอกุมไหล่นั้นแน่นขึ้น เจ็บโวยไม่มีความทนุถนอมสตรีเลยฮ่องเต้แก่นี้อย่าสักทีซิฉันจะกลับไปหาเสี่ยวหลง มังกรหนุ่มได้ยินประโยคนี้คลายมือที่ประคองไหล่ของร่างบางออกจากนั้นเขาก็สงสัยว่าเสี่ยวหลงคือใครเขาจะต้องให้องค์รักเงาไปสืบเรื่องนี้ให้ได้ อัญญาใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเดิมเช็ดน้ำตาแล้วก็พูดด้วยเสียงเศร้าถึงหม่อมฉันจะรักฝ่าบาทแต่ก็รู้ดีว่าไม่คู่ควรที่จะอยู่รับใช้พระองค์ด้วยความผิดก่อนหน้านี้โปรดให้หม่อมฉันได้รักพระองค์อยู่ที่ไกลแทนด้วยเถิดเพคะ ฉันต้องได้รางวัลตุ๊กตาทองคำแล้วไหมตีบทแตกกระจุยพระสนมที่รักฮ่องเต้แก่ใจจะขาดเนี่ย รีบๆลงนามอย่าสักทีซิโว้ยฉันจะได้รีบไปเก็บของพาเสี่ยวหลงออกจากวังให้เร็วที่สุดเดี๋ยวไม่ได้ออกถ้าฮ่องเต้แก่รู้ว่ามีลูกชาย ฮ่องเต้เฉินหลงที่มั่นใจแล้วว่าเสียงทั้งหมดที่ได้ยินมาจากความในใจของพระสนมอันหนิงที่ขึ้นชื่อว่าสวยล่มเมืองมากความสามารถกับกลอนกริยาท่าทางเรียบร้อยเขาอดยิ้มเย็นไม่ได้ เขามีลูกชายแต่สนมอันหนิงตั้งใจไม่บอกเขาแถมยังจะพาทายาทมังกรออกจากวังโดยที่เขาไม่รู้ตัวอีก พระสนมอันหนิงไปเอาความกล้ามาจากไหน จะหย่าจากเขาหรอฝันไปได้เลยเขาไม่หย่าแล้ว มังกรหนุ่มเดินไปยังเก้าอี้แล้วนั่งลงจากนั้นดึงร่างบางให้มานั่งตักเขาถึงแม้ร่างบางจะดิ้นแต่มีหรือจะสู้แรงเขาได้จนกระทั่งอีกฝ่ายหยุดดิ้นเขาก็เอาคางวางบนไหล่บางแล้วพูดกระซิบข้างหูมือหนาก็โอบเอวบางนั้นไว้ เจ้ารักข้าขนาดนี้จะไปรักไกลๆข้าทำไมกันมารักกันใกล้ๆดีกว่า เรื่องอย่ายกเลิกไปได้เลยข้าเปลี่ยนใจไม่หย่าจากเจ้าแล้ว สนมที่รักข้าขนาดนี้ข้าจะตัดใจปล่อยให้สนมรักลำบากข้างนอกได้อย่างไง อัญญาที่นึกไม่ถึงว่าฮ่องเต้แก่จะทำรุ่มร่ามเธอแถมมากระซิบข้างหู ตอนนี้เธอกำหมัดแน่นแล้วด้วยความโกรธอยากเอาศอกกระทุ้งด้านหลังจริงๆได้แต่ต้องอดทนไว้อัญญาอดทนไว้เจ้าของร่างเดิมเป็นเมียเขาอยู่ยิ่งมาได้ยินว่าไม่หย่าแล้วภาพในใจของเธอตอนนี้คืออยากปล่อยหมัดระรัวชกที่ฮ่องเต้แก่สักรอบ ฉันอยากหย่าไม่ได้อยากรักกับคนแก่กล้ามโตแบบนี้ ไม่เป็นไรหย่าไม่ได้ฉันก็หนีไปไกลจากที่นี้ก็พอ อีกฝ่ายก็หาไม่เจอแล้ว มังกรหนุ่มที่ได้ยินว่าคนแก่กล้ามโตเขาเข้าใจคำว่าคนแก่แต่กล้ามโตหมายถึงอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เขาจะถามอีกฝ่ายอีกที ส่วนเรื่องคิดจะหนีไปจากเขาเจ้าอย่าหวังเลยอันหนิง จากนั้นก็กระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้น เหยียนฟู่ฮ่องเต้เฉินหลงเรียกขันทีคนสนิททันที พะยะค่ะฝ่าบาท ออกราชโองการอภัยโทษและคืนยศพร้อมมอบข้าวของทุกอย่างให้พระสนมอันหนิงดังเดิมและย้ายไปอยู่ตำหนักจันทราในทันที พะยะค่ะฝ่าบาทเหยียนฟู่รับคำสั่งฮ่องเต้เฉินหลงก็จะรีบไปร่างราชโองการและไปประกาศหน้าตำหนักเย็นให้เร็วที่สุด ในใจก็ได้แต่คิดว่าพระสนมอันหนิงเก่งกาจมากมาพบฮ่องเต้ไม่นานก็สามารถได้รับการอภัยโทษได้ทุกอย่างคืนกลับมาหมดและย้ายไปตำหนักจันทราที่ใกล้ตำหนักกลางที่สุดได้ปกติตำหนักนี้ฮ่องเต้ตั้งใจจะเก็บไว้อย่างหวงแหนไม่นึกว่าวันนี้จะมอบตำหนักนี้ให้พระสนมอันหนิง สนมรักเจ้าพอใจราชโองการของข้าไหมฮ่องเต้เฉินหลงได้นำมือมาลูบไล้แก้มเนียนบางนั้นเบา พอใจกับผีซิเสียงที่เขาได้ยินข้างหูทำให้ตอนนี้มังกรหนุ่มยิ้มอย่างอารมณ์ดีขึ้นมามีความรู้สึกเหมือนได้ปราบพยศแมวป่าที่เขาเคยจับได้อย่างไงไม่รู้ นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 8 รับราชโองการ ฮ่องเต้เฉินหลงหลังจากทรงกลั่นแกล้งแมวป่าตัวน้อยจนพอพระทัยก็ปล่อยอีกฝ่ายให้ลุกขึ้นหลังจากเป็นอิสระแล้วอัญญาก็หันมาถลึงตาโตมองฮ่องเต้แก่ด้วยความไม่พอใจอย่างลืมตัว ฮ่องเต้แก่บ้าตัณหาขอให้ตรงนั้นมีปัญหา ขอให้มีเมียกี่คนก็ไม่รัก มังกรหนุ่มที่ฟังความในใจสนมรักได้แต่กัดฟันสักวันเขาจะต้องพิสูจน์เรื่องนี้กับอันหนิงให้จงได้เขาไม่เคยมีปัญหาตรงนั้นสักครั้งเลย สนมรักกลับไปเตรียมตัวเถอะคืนนี้ข้าจะไปหาฮ่องเต้เฉินหลงโบกมือไล่ให้อีกฝ่ายไปเก็บของย้ายตำหนัก เพคะหม่อมฉันทูลล่าอัญญาเมื่อเห็นว่าเรื่องหย่าวันนี้ไม่สำเร็จก็รีบย่อตัวลาอีกฝ่ายทันทีเธอไม่อยากเห็นหน้าฮ่องเต้นานไปกว่านี้เดี๋ยวอดใจไม่ไหวทำร้ายพระวรกายอันสูงค่าของอีกฝ่าย จากนั้นอัญญาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากห้องทรงงานอย่างรวดเร็วไม่ได้ฟังเสียงเตือนของ AI สมชายที่บอกให้รักษากริยามารยาทเลยตอนนี้เธอต้องการออกไปจากที่นี้ให้เร็วที่สุด เจ้านายครับเดินเร็วก็ได้อย่าวิ่งแบบนี้ วิ่งเร็วไม่ได้ครับไม่เหมาะสมในยุคนี้ ระหว่างที่อัญญาวิ่งหนีออกมาโดยไม่สนกิริยามารยาททำให้ขันทีและนางกำนันที่อยู่ระหว่างทางเดินเห็นพระสนมอันหนิงวิ่งเหมือนหนีอะไรออกมาก็อดกระซิบกระซาบไม่ได้ พระสนมันหนิงทำไมวิ่งในพระราชวังแบบนี้หรือว่าเสียใจจนเสียสติ นางกำนันคนที่หนึ่งกระซิบกับเพื่อน ไม่รู้สิอาจจะใช่ใครจะอยากหย่ากับฮ่องเต้เฉินหลงนางกำนันคนที่สองตอบเพื่อนเพราะฮ่องเต้เฉินหลงขึ้นชื่อว่าปรีชาความสามารถทั้งทางด้านบุญและบูรูปงามมีทรัพย์สินในท้องพระคลังเป็นจำนวนมาก ช่างเถอะวังหลังก็แบบนี้แหละก่อนหน้านี้ก็มีพระสนหย่าไปสองคนก็หย่าไปด้วยความเสียใจแบบนี้เลย นางกำนันคนที่สามกระซิบเล่าให้เพื่อนนางกำนันฟัง เล่ามาอยากรู้ ก็พระสนมสองคนก่อนหน้านี้เคยเป็นคนโปรดของฝ่าบาท จากนั้นก็ทำความผิดแล้วมาอยู่ตำหนักเย็นแต่สองคนนั้นอยู่ไม่นานก็รีบยื่นเรื่องหย่ามีแต่พระสนมอันหนิงนี้และอยู่ตำหนักเย็นเกือบปีถึงทำเรื่องหย่ากับฝ่าบาท อัญญาที่ลืมตัววิ่งหนีราวกับหนีอะไรสักอย่างที่น่ากลัวสำหรับเธอแล้วใช่เลยเธอผู้ไม่เคยมีคนรักเป็นชายหรือหญิงสักคนมาก่อนอยู่ดีๆถูกฮ่องเต้แก่ทำรุ่มร่ามก็รู้สึกรับไม่ได้ขึ้นมา หลังจากนี้มาถึงตำหนักเย็นก็เริ่มตั้งสติเรียก AI สมชายให้ช่วยกันคิดดีกว่า สมชายทำอย่างไงฉันถึงหย่ากับฮ่องเต้แก่ได้อารมณ์เสียมาก ตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้แล้วครับฮ่องเต้รู้การมีอยู่ของเสี่ยวหลงกรณีที่มีทายาทกับฮ่องเต้จะไม่สามารถหย่าขาดได้เลยยกเว้นแต่ ทำไมฮ่องเต้แก่รู้การมีอยู่ของเสี่ยวหลงแล้วล่ะในเมื่อรู้แล้วก็ช่างเถิดต่อให้จบดีกว่าแต่อะไรสมชาย ฮ่องเต้ตายครับแล้วให้ฮ่องเต้องค์ต่อไปทำหนังสือหย่าให้ อัญญาได้แต่เอานิ้วโป้งคือมากัดอย่างใช้ความคิดถ้าจะหย่าคือต้องตายจากกันเท่านั้นดูทรงแล้วฮ่องเต้แก่น่าจะอายุยืนซะด้วยไม่ตายง่ายได้แต่ถอนหายใจ ที่หน้าตำหนักเย็นซึ่งรกร้างมาเนิ่นนานบัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าของขันทีและนางกำนันที่เดินตามหลังมหาขันทีเหยียนฟู่มาเป็นจำนวนมาก มหาขันทีเหยียนฟู่ในชุดขันทีใหญ่สีม่วงเข้มยืนอยู่อย่างสงบ ซิงเซียวนางกำนันคนสนิทของพระสนมอันหนิงรีบประคองพาพระสนมออกมาหน้าตำหนักเพื่อรอรับราชโองการฮ่องเต้ด้วยความตื่นเต้นเจ้านายของนางไม่ใช่ว่าจะได้โอกาสกลับคืนตำแหน่งแล้วหรอ รับราชโองการ ทุกคนในที่นั้นรีบคุกเข่าลงพร้อมกันแม้กระทั่งพระสนมอันหนิงที่ยืนนิ่งอยู่ในอาภรณ์เรียบง่ายก็ต้องย่อตัวลงสีหน้าของนางไม่แสดงอารมณ์ใดๆจน AI สมชายต้องเตือนให้แสดงสีหน้าปลาบปลื้มใจที่จะรับราชโองการของฮ่องเต้ ให้ทำหน้าเหมือนปลาบปลื้มใจเวลาเห็นไอดอนอวกาศครับเจ้านายแสดงสีหน้าปลาตายแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนสงสัยนะครับ อัญญาได้แต่ถอนหายใจจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นยิ้มน้อยๆให้ทุกคนแต่พอหันไปเจอมหาขันทีเหยียนฟู่ก็อดตาเป็นประกายไม่ได้ทำให้พวกขันทีและนางกำนันต่างเข้าเจ้าใจผิดคือว่าพระสนมอันหนิงกำลังดีใจที่จะได้รับราชโองการจากฮ่องเต้ ตามบัญชาของจักรพรรดิเฉิงหลงผู้ปกครองสูงสุดแห่งแผ่นดิน สนมอันหนิงแห่งตำหนักเย็นซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกลงโทษและลดตำแหน่งบัดนี้ฝ่าบาททรงพิจารณาแล้วว่านางไร้ความผิดพระราชทานอภัยโทษโดยสมบูรณ์ต่อแต่นี้ไปให้สนมอันหนิงได้รับการคืนตำแหน่งในฐานะพระสนมฝ่ายในตามเดิม พร้อมทั้งให้ย้ายไปพำนักณตำหนักจันทราอันสูงศักดิ์ทันทีและข้าวของเครื่องใช้ที่เคยถูกริบไปให้จัดส่งคืนแก่สนมโดยไม่มีข้อยกเว้น นอกจากนี้พระโอรสของสนมเหวินอันหนิงซึ่งเป็นสายพระโลหิตแห่งจักรพรรดิให้ได้รับการปกป้องและดูแลในฐานะองค์รัชทายาทโดยไม่ล่าช้าพิธีแต่งตั้งจะมีอีกใน1 ปีข้างหน้าราชโองการนี้ถือเป็นคำบัญชาจากฝ่าบาทจงปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดมิให้ขาดตกบกพร่อง เหยียนฟู่ม้วนราชโองการในมือและลดสายตาลงเล็กน้อย พระสนมอันหนิงขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะฝ่าบาททรงมีพระเมตตาต่อท่านและพระโอรสเป็นอย่างยิ่ง อัญญาหรือก็คือพระสนมอันหนิงที่ยังคงคุกเข่าก้มหน้าลงเธอรู้สึกถึงสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความโมโหเตอร์แก่ทำไมต้องประกาศเรื่องเสี่ยวหลงให้คนทั้งวังหลังรู้แบบนี้โอกาสขอหย่าของเธอแทบไม่มีแล้ว ขอให้พระสนมรีบเก็บข้าวของจำเป็นและย้ายไปตำหนักจันทราตอนนี้เลยพะยะค่ะ ส่วนที่เหลือจะมีขันทีและนางกำนันมาจัดการต่อมหาขันทีเหยียนฟู่บอกพระสนมอันหนิง ข้าทราบแล้วจะรีบไปเก็บของทันทีอัญญารับม้วนราชโองการลุกขึ้นแล้วหันหลังเข้าตำหนักเย็นไปทันที ตำหนักหงส์ ห้องโถงใหญ่ที่นั่งสูงสุดมีสตรีร่างบางแต่ดูสง่างามกำลังนั่งอยู่ในมือยังคงถือลูกประคำนั้นก็คือฮองเฮาหยางหลานซูโดยที่เก้าอี้ทั้งสองฝั่งต่างมีสตรีที่ดามนั่งอยู่นั้นก็คือเต๋อเฟยและหลินกุ้ยเฟยปราศจากขันทีและนางกำนัน ทางฝั่งขวาของฮองเฮาหลินกุ้ยเฟยสตรีผู้ได้ชื่อว่างดงามดั่งจันทรากำลังนั่งอยู่ใบหน้ารูปไข่ที่สมส่วนงดงามไร้ที่ติผิวขาวผ่องราวหยกขัดมันทำให้นางโดดเด่นทุกครั้งที่ปรากฏตัวเส้นผมดำขลับยาวถึงกลางหลังของหลินกุ้ยเฟยถูกเกล้าอย่างประณีตปักปิ่นทองประดับด้วยอัญมณีสีแดงสดนางสวมชุดแพรไหมสีชมพูอ่อนปักลายดอกโบตันสีทองเสริมให้รูปลักษณ์ของนางอ่อนหวานแต่ทรงเสน่ห์ ทางฝั่งซ้ายของฮองเฮาเต๋อเฟยสตรีที่มีความงามดุจดอกเหมยบานสะพรั่งในฤดูหนาวใบหน้ารูปทรงเรียวยาวผิวพรรณขาวนวลอมชมพูเส้นผมที่จัดแต่งอย่างเรียบง่ายถูกปักด้วยปิ่นหยกลายดอกเหมย นางสวมชุดสีเขียวอ่อนประดับด้วยลายกิ่งไผ่ทำให้รูปลักษณ์ของนางดูสงบและเยือกเย็นเหมือนสายลมยามเช้า ภาพที่ทั้งสามคนจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบแบบนี้นับว่าหาได้ยากยิ่งเพราะฮองเฮาและหลินกุ้ยเฟยมักมีความขัดแย้งกันมาโดยตลอด ส่วนเต๋อเฟยมักจะอยู่อย่างสงบเงียบคนเดียววางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด ทั้งหมดที่ว่าต่างเป็นฉากหน้าที่พวกนางร่วมแสดงละครกันขึ้นมาเท่านั้น